สดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Life Angel นะคะ วันนี้นะคะหงก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลนะ มาถึงชาวราศีตุลกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามากด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในช่องนี้นะคะ ก็ชาวราศีตุลนะ หงจะดูเป็นแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงแบ่งเวลาวันเกิดจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ยี่สิบสี่ กันยาถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ก็คือชาวราศีตุลนะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีตุลนะ การงานการเงินอาจจะพูดท้ายๆนะคะ เผื่อใครที่อาจจะอยากฟังแต่เรื่องของความรักนะคะ ก็สามารถสกิปได้นะ เราจะไปดูกันนะคะว่าเดือนมิถุนายนนี้ ชาวตุลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวตุลบ้างนะ จะมีนะคะไพ่แปดดาบนะคะ มี Justice นะคะ สามเหรียญ King of Cups แล้วก็ Ace of Swords เก้าคทานะคะ ห้าถ้วย ไพ่พระนะคะ อ่า Knight of Swords อัศวินถือดาบ แล้วก็ห้าเหรียญนะ โอ้ พลังงานของไพ่นะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะ ในช่วงของเดือน อืม ตุ อ่า ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะ ค่อนข้างที่จะขรุขระนิดนึงนะคะ ดูเหมือนตอนนี้สำหรับคนที่มีประเด็นหรือว่าความรักที่มันไม่ชัดเจนนะ ดูเหมือนตอนนี้คุณกำลังมีปัญหานะคะ อ่า อาจจะกำลังมองหาทางออกนะ ดูเหมือนทุกข์มากๆเลยนะ สาเหตุปัญหาเนี่ยน่าจะมาจาก อ่า ความที่การที่คุณอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือว่าไม่แฟร์ในความสัมพันธ์นะ น่าจะมีการคบกันนะคะ โดยที่ผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะคบกันโดยที่ผู้ใหญ่ไม่รู้นะคะ มีการคบกันอาจจะมีการไปอยู่ด้วยกันนะคะ คนไม่ชัดเจนนะ ยังไม่ได้มีสถานะนะคะ ตัดสินใจด้วยอารมณ์นะ บางคนเนี่ยอาจจะตกอยู่ในสถานสถานการณ์ที่ว่า อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ อย่าไปซีเรียสนะ มันเป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไปอยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ยมันมีไพ่ห้าเหรียญตรงเนี้ย เหมือนไปอยู่ด้วยกัน อ่า โดยที่ไม่ได้รับการอนุญาต แล้วอาจจะมีการมีน้องหรือว่าพลาดพลั้งนะคะ ขึ้นมาคุณเองก็เลยเหมือนกับว่าต้องการความชัดเจนหรือว่าต้องการความยุติธรรมนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องต้องจริงจังแล้วนะคะ เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้ว อยู่สถานการณ์ตรงนี้แล้วจะทำยังไงนะ มาถึงกลางทางแบบนี้ประมาณคล้ายๆสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ อาจจะต้องมีการพูดคุยกันระหว่างผู้ใหญ่ไหม หรือว่ามีการมาปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าดูแล้วเหมือนตอนนี้เนี่ยคนรักของคุณก็อาจจะเดินทางหรือว่ามีการใช้อารมณ์หรือมีการทะเลาะกัน แล้วก็อาจจะไม่ได้ อยู่ด้วยกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะห่างๆกันด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่าเหมือนคุณต้องการให้เขามารับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เขาทำเอาไว้นะ เพราะว่ามันมันไม่แฟร์กับคุณด้วยนะคะ อาจจะมีการสัญญงสัญญาอะไรกัน แล้วก็ไม่ทำนะคะ ถึงเวลาขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่าก็หนีหายไปนะ หรือเงียบหายไปประมาณนี้ สิ่งที่คุณจะทำได้ตอนนี้ก็คือต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะไพ่ของไพ่พระขึ้นมานะ คุณ คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ตัวเองแล้วตอนนี้นะคะ อาจจะต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไร อาจจะต้องปรึกษาผู้ใหญ่นะ ถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ไปอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะพลาดพลั้งนะคะ มี มีน้องก็อาจจะเป็นในเรื่องของการมีหนี้สินนะคะ มัน มัน มันมองไปได้หลาย หลายสาเหตุนะคะ เพราะว่าไพ่แปดดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหา แล้วก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่หาทางออกไม่ได้นะคะ คือตอนนี้ด้วยความที่คุณสองคนอาจจะใช้อารมณ์นะตัดสินใจนะคะ ก็ไม่ได้พึ่งทางบ้านหรือว่าไปอยู่ด้วยกัน เงินทองอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็อาจจะใช้กินใช้จ่ายอาจจะไม่พอนะคะ ดูเหมือนว่า ตอนนี้อาจจะมีเรื่องของหนี้สินเข้ามาก็ได้นะ ระหว่างคุณสองคนนะคะ ทำให้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง อาจจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามา หรือว่ามีคนที่เขาต้องการที่จะเรียกร้องให้คุณใช้หนี้ก็ได้นะคะ ตัวคุณตอนนี้ค่อนข้างอยู่อย่างหวาดระแวง แล้วก็กลัวนะคะ กลัวนะ แล้วฝ่ายคนที่เป็น สถานการณ์เนี่ย คนในคู่ครองอาจจะเป็นคู่ครองคนที่ไม่ชัดเจนนี่ก็ อาจจะเดินทางอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ อาจจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้หรือว่าหายตัวไปนะ ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวนะคะ ทำให้คุณค่อนข้าง กลัวเหมือนกันนะคะ มันเป็นไปได้หลายกรณีนะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นในกรณีที่ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาได้เช่นกันนะคะ Justice กับแปดดาบตรงนี้นะ คนไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้มีประเด็นนะ อาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ แก้ไขโดยการที่จะต้องไปพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่นะนะคะไพ่พระขึ้นมากับไพ่ Ace of Swords ตรงนี้นะแล้วก็ Justice ตรงนี้ต้องไปขอความช่วยเหลือนะคะตอนนี้ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้นะคุณสองคนความรักไม่ชัดเจนอาจจะตกอยู่ในสภาพที่แบบค่อนข้างลำบากมากๆเลยช่วงนี้นะคะมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดตอนนี้ดูเหมือนคุณเองอาจจะกำลังมีความรักนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณไปช่วยเหลือเขาหรือเป็นคนที่เข้ามาหาคุณเพื่อให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของอ่าปัญหาต่างๆนะคะเป็นคนที่เขาเข้ามาพึ่งคุณนะคะจะมีการเจรจาการมีการคุยกันนะแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ King of Cups กับ Three of Pentacles นะคะอาจจะเกิดก่อเป็นความรักความชอบนะคะแต่ว่าจะได้เจอกันแบบที่แบบจะต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยต้องไปช่วยเหลือหรืออีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณนะจะเจอในลักษณะแบบนั้นนะคะสำหรับคนโสดนะส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานช่วงนี้บางคนอาจจะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของสถานที่ทำงานที่เขาอาจจะมีกฎระเบียบอะไรต่างๆเข้ามามากมายนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยทำให้ตัวคุณค่อนข้างอึดอัดนะหรืออาจจะเป็นการ work from home เป็นการกักสถานที่นะคะหรือในบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในที่ทำงานอยู่โดนเพ่งเล็งอยู่นะคะอ่าเขาอาจจะมีการลดพนักงานมีนโยบายที่อาจจะลดคนคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังไว้ด้วยเพราะว่าอาจจะโดนจับตามองอยู่นะคะเนี่ยมันมีความหวาดระแวงมีความกลัวแต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะมาทำอะไรหรือว่าทำอะไรที่มันไม่แฟร์กับคุณได้นะคะมันจะมีผู้ใหญ่ที่เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่อาจจะเป็นเจ้านายคุณนะคะหรือว่าเป็นคนที่คุณนับถือนะคะ เขาจะคุณจะไม่โดนเอาเปรียบนะเออมันจะจะมีความยุติธรรมอยู่ตรงนั้นนะคะไม่ไม่ว่าจะในเรื่องของอ่าการงานหรือเรื่องอะไรก็ตามตอนนี้เนี่ยมันมีคนที่คอยสนับสนุนคอยที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ากลัวนะคะกลัวว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องงานหรือเปล่าหรืออาจจะให้ออกจากงานไหมเนอะหรือจะต้องหางานใหม่ไหมนะคะก็ไม่ต้องห่วงนะคะมันจะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันหรือว่าถ้าออกก็คือคุณก็จะต้องมีการคุยกันถูกต้องตามกฎหมายแรงงานหรือว่าถูกต้องตามประเพณีอะไรทุกอย่างเนี่ยจะต้องผ่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่มีการทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะ ในบางคนนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการฟ้องร้อง ในเรื่องของภาระหนี้สินที่คุณมีอยู่นะ การเงินนะคะ มีเข้ามาก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็เป็น เข้ามาแล้วมันก็ออกไปนะคะ มันไม่พอนะ มันเหมือนคุณอาจจะต้อง นำเงินเนี้ยไปโปะหนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีการเรียกร้องหนี้หรือว่ามีการทวงหนี้นะคะ มาได้นะ อาจจะมีหมายศาลมีอะไรต่างๆนานาเข้ามา ทำให้คุณค่อนข้างกลัว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ การเงินเข้ามาก็อาจจะต้องมีการแบ่งไปใช้หนี้อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลหรือมีเอกสารสัญญาค่อนข้างแรงทีเดียวนะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ สำหรับคนที่ <coughs> กำลังรอนะคะ หรือว่าสมัครงาน <coughs> ขอโทษนะคะ คนที่กำลังรอเรื่องการสมัครงานหรือว่าหางานใหม่ นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างมีอุปสรรค คุณเองอาจจะมีตัวเลือกให้ให้เข้าไปเลือกได้ไม่มากนักนะคะ หมายถึงว่าตำแหน่งงานนะ แต่ว่าเร็วๆนี้มองว่ามันจะมีการตัดสินใจนะคะ เขาอาจจะเรียกตัวคุณเข้าไปคุย มีการเซ็นสัญญาการได้งานใหม่ แต่ว่าคุณเองอาจจะเป็นงานที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่สามารถเลือกงานได้นะ อะไรมาตอนนี้ก็อาจจะต้อง ต้องรับไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณอึดอัดนะ มันเป็นงานใหม่ มันเป็นสิ่งใหม่อะนะคะ แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยคนรอบตัวหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะนะคะ เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความช่วยเหลือมีน้ำใจ เพราะฉะนั้นคุณเข้าไปถึงแม้ว่าโอเคอาจจะกลัว อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยทำ แต่ว่าคุณจะเอาชนะผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ยที่เขาช่วยคุณอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะ สำหรับคนที่ทำกิจการเป็นของตัวเองนะ ช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ การเช่าที่นะ อาจจะต้อง เอ่อมีการคุยกันนะคะ ในเรื่องของการผ่อนผัน ภาระหนี้สินหรือว่าการผ่อนจ่ายก็ได้นะ มันมีเรื่องของเอกสารสัญญาขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าไปกู้เงินไว้นะคะ หรือว่าไปขอยืมคนไว้เนี่ย มันก็จะได้อยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะได้มาไม่เยอะนะคะ ได้มาจากคนเก่าๆ ได้มาจากลูกค้าเก่าๆ หรือว่าคนที่เคยรู้จักเนี่ย แต่ว่ามันจะไม่เยอะนะคะ ได้มาก็ต้องเอาไปใช้นะ เอาไปผ่อน หรือเอาไปใช้หมดนะ แทบจะไม่เหลือเหมือนกันนะคะ มันมี สามเหรียญเนี่ยนะได้จากคนที่เป็นลูกค้าคนที่เรารู้จักนะคะ ถ้าเกิดว่าไปยืมหรือว่าไปติดต่อเอาไว้นะก็ก็อาจจะมีการคุยกันนะคะเขาก็จะให้แต่ว่าคุณเองก็ต้องอาจเอาไปใช้เยอะนะคะอาจจะไม่ไม่ค่อยเหลือนะก็ เรื่องของการขายอาจจะมีอุปสรรคหน่อยนะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะพยายามอย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจอะไรนะควรจะคิดให้รอบคอบนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยค่อนข้างดีนะคะเพียงแต่ว่าคุณเองอาจจะต้องอ่าค่อยๆไตร่ตรองนะอย่าอย่าอย่าใช้อารมณ์นะคะตรงนี้ต้องพยายามคิดหาเหตุผลมาชั่งตวงวัดว่าเราควรจะอยู่เราควรจะไปเราควรจะทำอะไรใหม่ๆไหมนะคะเพราะไพ่ตรงนี้เนี่ยเป็นการถ้าเปลี่ยนไปทำเรื่องของออนไลน์ได้มันก็ดีนะคะเพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะนะเพราะว่า ดูเหมือนตอนนี้สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีนะคะคุณก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันอาจจะโดนเร่งรัดเรื่องสัญญาเช่าที่อะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกัน นะคะก็ต้องลองคิดพิจารณาให้ดีนะใช้เหตุผลในการที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะคะ ลูกจ้างก็จะช่วยได้เยอะนะคะลูกจ้างเขาก็จะพยายามสู้พยายามช่วยคุณคุณนะลูกจ้างอของคุณนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยนะในเด็กนี้นะคะ โหมองว่าลูกจ้างคุณค่อนข้างที่จะช่วยเหลือนะสนับสนุนหรือว่าพยายามอย่างเต็มที่นะคะเขาก็ไม่ได้แบบว่าทำไปวันๆนะมันเป็นไพ่ Ace of Swords นะคะเขาก็ช่วยคุณเต็มที่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่เป็นชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ ความรักก็นะคะอย่างที่บอกนะต้องระมัดระวังนะคะถ้าเป็นไปได้ก็พยายามพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะพยายามเข้าไปคุยไปขอคำแนะนำนะคะแล้วคุณก็จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งแหล่ไปได้นะเพราะฉะนั้นมันเป็นการดูแบบ general readings นะคะสถานการณ์ที่หงยกขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจริงนะเพียงแต่ว่าอาจจะอยากให้เห็นภาพนะคะว่าปัญหาลักษณะแบบไหนแต่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเปิดเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะจ๊ะนะคะสำหรับชาวราศีตุลก็มีประมาณเท่านี้นะคะในเดือนมิถุนายนนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณจะฝ่าฟันมันไปได้นะอย่าลืมผู้หลักผู้ใหญ่ต้องขอคำปรึกษานะคะก็มีเท่านี้นะคะเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ